รายงานผลงานเพื่อเข้ารับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านสุขภาพ ของข้าพเจ้า นายวิทวัส ช่างคิด ตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานี สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผลงานที่นำเสนอขอรับรางวัล ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลงานการส่งเสริมสนับสนุนด้านสุขภาพ ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ผู้เรียน ผู้ปกครอง หรือชุมชน ได้แก่ โครงการบ้านแห่งความสุขและความปลอดภัย เป็นการดำเนินงานที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จะต้องร่วมมือกันหาแนวทางที่เป็นรูปธรรม ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย ให้เป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มภัย ได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ โดยมีกิจกรรมรองรับประกอบด้วย 1. กิจกรรมสร้างและส่งเสริมความสุขของผู้เรียน 2. กิจกรรมอบรมการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาวะเบื้องต้นสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 3. กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องภัยที่เกิดจากความรุนแรง 4. กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง ซ้อมแผนอพยพหนีไฟ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น 5. กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง ซ้อมแผนการป้องกันเด็กจมน้ำและการช่วยเหลือเบื้องต้น และ 6. กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในชั้นเรียน ซึ่งได้ดำเนินโครงการตั้งแต่ปีการศึกษา 2567 จนถึงปัจจุบัน โดยข้าพเจ้าได้นำความรู้และประสบการณ์จากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ และสามารถพัฒนาตนเอง จนสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพทางการพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้นที่ 1 จากสภาการพยาบาล และได้นำความรู้ประสบการณ์ด้านการดูแลสุขภาพ และทักษะทางการพยาบาล มาบูรณาการในการส่งเสริมสุขภาพ โดยการเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้กับคณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองได้อย่างถูกต้องตามหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการดำเนินโครงการบ้านแห่งความสุขและความปลอดภัย ทำให้คณะครู บุคลากร และนักเรียน มีความรู้ สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ ได้รับเกียรติบัตรและการรับรองจากหน่วยงานภายนอก และได้รับการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice ประจำปี 2567 ได้รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ รางวัลชนะเลิศ จากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 ระดับดีเด่น ปีที่ 6 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน